ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเลาะกันอีกแล้ว ไปกัน3คน1ตัวนะคะวันนี้ จะไปไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเด้อ อันนี้ก็ลุกมาแต่เช้าประมาณ 7-8 โมงได้ กำลังจะออกเดินทางไป วันหยุดนะคะ วันหยุดวันอาทิตย์ ก็เลยพาเด็กๆไปเล่นน้ำหน่อย เอ๊ะ หลุดปากไปเฉย <laughs> เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ แดดแรงแต่เช้าเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเนาะ มีเด็กอ้อนด้วยอ่ะ <laughs> อยากรับลมหน่อยดูแล้วนี่ ติดตลอดไปไหนไปด้วยตลอด บางทีก็จะให้อยู่บ้านถ้าว่าธุระจริงๆนะ อันนี้คือเลยไปเที่ยวพาเด็กน้อยไปเที่ยวไปเล่นน้ำ ก็เลยพาไปด้วย จริงๆจะเอาน้องไปผสมด้วยนะ น้องจะเข้าขวบหนึ่งแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผสม <laughs> เดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำในตลาดกันก่อน หาของไปตุนไว้กินก่อน เพราะว่าไปที่นั่นคือไม่มีอะไรกินเลย ต้องซื้อจากข้างนอกเข้าไปนะ อันนี้ก็มาใกล้ถึงแล้ว เหลืออีกประมาณ 10-20 โล ก็จะถึงที่ อากาศดีมากเลย มีแต่ต้นไม้เลยอะ ดูจากข้างนอกนี้ไม่มีคนเลยนะ <laughs> คือไม่มีรถผ่านเลยอะ พอเข้าไปข้างในนี้แบบ ตอนแรกไปไม่มีคนเลย สักพักเริ่มมีคนมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์มันก็เลยเริ่มมีคนมา ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคณานะคะ ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มาเที่ยวน้ำตกอลงกรณ์เนาะ นี่โชว์หน้าไป1แมตช์ <laughs> อันนี้เป็นหลานสาวนะคะ หลานสาว <laughs> อันนี้เป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าก็เป็นทางลูกรังเนาะ แต่ก็ยังเดินทางสะดวกอยู่ มันจะมีเป็นบางช่วงบางตอนที่ว่าถนนไม่ค่อยดี เพราะว่าเวลาฝนตกอะน้ำมันไหล แล้วทางมันก็จะขรุขระนิดนึง เป็นหลุมเป็นบ่อบ้าง มีคนหาเห็ดอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าได้กันบ้างหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นทางลงไปละ คือแบบทางขี้เหร่มาก แต่ก็เราอยากมาเราก็สู้สุดใจค่ะ ทางจะแบบเป็นหลุมเป็นทางน้ำไปเลยอะ ทางน้ำไหลอะ มันไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะทางนี้ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก ก็เลยส่วนมากมีแต่คนที่จะมาหาเก็บเห็ดหรือชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะคะ มันยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามานะคะ เพราะมันเย็นสบาย แล้วก็น้ำบางช่วงเยอะบางช่วงน้อย ก็แล้วแต่ว่าฝนตกช่วงไหน แต่ช่วงนี้ฝนตกหนักมาก <laughs> ทางลงคือทุลักทุเลมากคือต้องให้ลงกันก่อนแล้วก็ขี่ขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นทางน้ำไหลนะคะ ที่ว่า มาจากน้ำตกข้างบนอีก ผีเสื้อเยอะมากถ่ายได้นิดเดียวเอง คือแบบสวยมากๆ อันนี้จะเป็นทางทรายแล้วนะ เพราะว่าจะใกล้ถึงน้ำตกแล้ว เพราะว่า อีกนิดนึงก็ถึงแล้ว หนูมาที่นี่บ่อยมาก นับครั้งไม่ถ้วนแล้ว จนจำทางจนแบบกล้าเดินป่าได้ แต่ก็ไม่กล้าเดินเข้าลึกมากนะคะ นี่ถึงแล้วน้ำสวยมาก ใสกิ้งเลย พักกินข้าวแป๊บ <laughs> มีกินโชว์ไปอีก <laughs> ไม่รู้จะได้อะไรกินเนาะ กินนี่แหละ ไส้กรอกนี่แหละ อิ่มท้องดี นี่ก็บรรยากาศนะคะ สวยมากน้ำ อันนี้น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันยังไม่ค่อยฝนตกเยอะ ช่วงนี้ก็น้ำมานิดเดียว แต่ก็ยังพอมีให้เล่น ลงไปคือน้ำเย็นมากทุกคน อยากให้ลองมานะคะ ที่น้ำตกอลงกรณ์เนาะ บ้านคณา บ้านตะตุมนี่แหละ อำเภอตะตุม <laughs> อำเภอหรือตำบลวะ ตำบล <laughs> ตะตุม อำเภอสังขะ อันนี้ก็เริ่มมีคนมาเยอะแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้เห็นเขาเนาะ เพราะว่า เนาะ ไม่อยากให้เขาเข้ากล้องเราอะ <laughs> อันนี้ก็ลงไปเล่นน้ำแล้ว ชอบมากน้ำเนี่ย นี่ แช่น้ำไปเลย <laughs> ถูกใจเขา เขาได้เล่นน้ำ อันนี้ก็มีเดินดูนิดหน่อยนะคะ ว่ามีเห็ดออกไหม แต่ก็ไม่เห็นมีนะ เพราะว่าช่วงนี้มันแห้งด้วย พื้นก็ออกจะแห้งๆหน่อย มีคนเดินเข้า 4-5 คนนะคะ ก็เลยเดินตามเขามาดู เดินตามตูดเลยนะ ไม่ใช่ว่าเดินห่างนะ ถ้าเดินห่างก็ยังว่าเขาได้เก็บไปก่อนล่วงหน้า อันนี้เดินตามเลย แต่ก็ไม่เห็นมีอ่ะ ก็เลยเดินกลับดีกว่า ไม่รู้จะอยู่ทำไม <laughs>
อะไรสวย
อากาศมันเย็นสบายนะ แต่ว่า ดินมันแห้ง ส่วนน้ำก็ เย็นสบาย แนะนำนะคะ แนะนำมาเที่ยวกันเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังตก แล้วก็น้ำกำลังเริ่มมาเยอะ อันนี้ขนาดว่าฝนตกทิ้งช่วงห่างๆนะ ยังน้ำพอได้เล่น เด็กน้อยมาเล่นเยอะมากวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าช่วงที่มันไม่มีน้ำก็จะเงียบกริบเลย <laughs> ส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนมา น้ำเย็นมาก แต่ไปแต่ละทีไม่เคยได้ลงเล่นน้ำนะ มีแต่แบบว่าแช่ขาแช่มือแค่นั้น ไม่อยากเปียกอะเนาะ <laughs> ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วย นี่โชว์ความสวย <laughs> สวยตรงไหน <laughs> มาเพื่อมาถ่ายรูปนะคะ ไม่รู้จะมาทำอะไรมาเที่ยวแค่นั้นก็ถ่ายรูปเล่น ส่วนลูกสาวก็เล่นเต็มที่เลย อันนี้น้องหลานสาว สวยเหมือนน้าเลย นี่2 นิ้ว <laughs> อันนี้มันอยู่ข้างบนนะคะ ทางนี้ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้ำนะคะข้างบน มันจะไหลลงไปอย่างเดียว มันจะเป็นทางน้ำไหลไหลไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปตกเป็นน้ำตกนะคะ อันนี้เป็นที่อยู่ข้างบน ส่วนที่ถ่ายเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่าง อันนี้คือส่วนข้างบน มันไม่ค่อยมีคนก็เลยมายืนถ่ายรูป ถ่ายแบบเต็มจอแล้วนะ ส่วนมากจะมีรูปลงในเฟซนะคะ แล้วก็ในตอตอ ใครยังไม่ไปติดตามก็ไปติดตามเด้อ ใครอยากได้เดี๋ยวลงไว้ในแฮกคอมเมนต์นะคะ <laughs> ส่วนมากจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ พวกไอ้อะไรนะ พวกอะไรไอจีนะ ไอจีไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยได้เล่นเลยแหละ ส่วนมากจะเล่นแต่เฟซกับตอตอ ตอตอนี่ทุกวันเลยลงคลิปทุกวัน ไม่มีวันหยุด แต่แปลกที่ว่า YouTube ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย <laughs> อันนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนเนาะ ไม่รู้จะถ่ายอะไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย